นี่คือการกลับมาถ่ายแบบครั้งแรกหลังจากตกควาย เพราะวันนี้เราจะมาถ่าย interlude ใหม่ของรายการสะบัดแปรง Make Over
I'm a Gemini. I'm a Gemini. With my Gemini, right? That's right. I'm a Gemini. I'm a Gem. With my Gemini, right? Sitting all alone on your crack back, hoping for some cash back, the burger off the flashlight. Babe, still all weak, lacking talent, but you give the parents.
ทุกคนคะใครที่เคยดูรายการสะบัดแปรง Makeover บ้างฝากคอมเมนต์เข้ามาบอกก่อนเลยนะคะนะเพิ่งรู้ว่านะทำรายการสะบัดแปรง Makeover มา 5 ปีแล้ว และ Makeover คนมาเยอะ
Only Gemini, right? You're a bunch of fools. That's what
คอนเทนต์สะบัดแปรง Makeover เป็นคอนเทนต์ที่แบบ top hit มากของช่องนั้นเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่สนับสนุนแล้วก็อยากมาออกใครอยากมาออกก็ส่งเรื่องราวเข้ามาได้ แต่ขอเน้นนิดนึงนะ พิมพ์ให้มันน่าสนใจ จะได้มาเป็นแขกรับเชิญกัน แต่นัทเพิ่งรู้ว่าน้ามี interlude รายการนี้แค่แบบเดียวเราใช้มานานมาก ซึ่งนัทวางแผนจะถ่าย interlude ใหม่ของรายการสะบัดแปรง Makeover มาสักพักแล้ว แต่ดันไปตกควายก่อน ก็เลยหยุดพักงานไปนะคะ 7 วัน ตอนนี้คิดว่าดีขึ้นแล้ว พร้อมที่จะกลับมาถ่ายงานหนึ่งครั้ง ก็เลยๆอ่ะทุกคน วันนี้นะคะโปรดิวเซอร์ของเราคือน้องชาแน
สวัสดีคร
ลั
บแม่แล้วหายหรือยังตกแรงมากในคลิปอะพี่ดอก
ค่ะ มึงอย่างแรกต้องขอโทษทีมงานทุกคนเพราะว่าเลื่อนกองกันแบบ
เออ เออสะบัด
กระทันหัน
เลื่อนไปหมดแม่แล้วคือที่แม่ถ่ายรูปลงในไอจีคือรอยช้ำคือหนักมากแล้ววันนี้คือพร้อมถ่ายแล้วหรอหายแล้วหรอ
โทษนะ ฉันเป็น mutant ค่ะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เหลือแต่รอยสิว
ฟิลเตอร์หรือเปล่า
ฉันจะบอกว่าทุกคนคิดว่าฉันตกควายเป็นคอนเทนต์โทษนะจะบอกจริงทุกคน ตอนนี้ ไม่ติดใจอะไรเลยนอกจากโชคดีมากที่เอาชีวิตรอดมาได้
เออ
คือวันนั้นอะถ้านั้นไม่โดนเข่าควายเสียบก็คือตาย
มันหวิดนะ ดูวะนู่นเออ
หรือโดนรั้วเหล็กก็คือน็อกนะคะเจ้าหญิงนิทราหรือถ้าโดนควายเหยียบซ้ำก็คือ
ก็คือพร้อมตายทุกทางวันนั้นอะ
ทุกทางแต่ว่าโชคดีมากที่ได้แผลตรงบริเวณสะโพกมาแล้วก็เกิดการฟกช้ำนิดนึงแต่คืนนี้ค่ะ
เออ เออ
หายวับไปกับตา แม่กลับมาแล้วทวงบัลลังก์ใช่ด้วยนี่
เสกสุด
Purica Advance ขอขายให้เลย
ๆเออ
พอช่วยชีวิตจริงๆถ้าแผลไม่หายหรือเป็นแผลเป็นอ่ะ มึงคิดว่าไงกูจะทำงานได้ไหม
นั่นน่ะดีแล้วคือมันก็ต้องเห็นต้องนู่นต้องนี่อีก
คืนนี้ Nisamanee ก็เท่ากับว่าขายโปนึกออกปะเพราะขายสวยไม่ได้ก็ขายโป
เออ หายเกลี้ยงขนาดนี้คือแบบ
นี่ หายเกลี้ยงด้วยเลือดมังกรหรือว่า
สมควรละ
Dragon Blood นะคะ
จบ
แต่วันนี้พร้อมแล้วค่ะที่จะกลับมาถ่ายเราจะต้องเปิดตัวตลอดเวลาเลยคือมาไปหาเลยว่า
เออ เอ อ ใช่
พร้อมแล้วค่ะที่จะถ่ายแล้ว
เออ เออเพราะมันต้องโชว์ไงว่ามันเห็นผลจริง
ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่า interlude ของสะบัดแปรง Makeover อันใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ
เริ่ม
เดี๋ยวเรากำลังถ่ายซีนเปิดของ interlude นะคะก็จะเป็น feel เหมือนแบบว่าเป็น before อันนี้คือ before นะแบบชุดเบาๆอยู่บ้านยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็เดินเข้ามานั่งโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็จะเป็น
แล้วขออีกทีนึง
feel แบบว่าเฮ้ยฉันจะ let make over แล้วก็จะบูมออกมาเป็น after แค่อย่างนี้ก่อนแล้วก็อย่างนี้ แล้วก็จะพูดเนาะ
พี่หนังที่อยู่ตรงกลางเลย
แล้วก็บอกออก let's make over
อืม
เหมือนกูจะตีกล้อง
แต่ว่าเอาแบบ
ตอนนี้เราก็จะลองแบบมีแป้งแล้วนะคะเพื่อเป็นรายการแบบแต่งหน้าเนาะก็ต้องมีแป้งกันนิดนึง
นางหาย โยนมาตอนที่พี่
make over
ปังเออโอเคพร้อมสปีดเออไปปึ๊บปึ๊บ
Let's make โป๊มากว่า ว่าหลุดออกมาตลอดเวลาเลย
สึ
Let's make over
เออ ดี
อุ้ยเจ๊ยังไงคะเจ๊
ผ่าน โอเคได้กายเก่งมาก
คือไม่ได้แป้งเข้ากล้อง
แป้งกระเด็นไกลจัง
ว้าย
อ๋อมันก็อาจจะไปเพิ่มเอฟเฟกต์ควันด้วย
เพิ่ม
เพิ่มอีกด้านข้างเออด้วยอีกได้แบบบางๆเออ
เอฟเฟกต์ของคอมเนาะ เออแล้วก็ปุ๊บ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  เอ๊ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปแต่งลุคที่เป็น
ลุคที่สองปะ
after กันมาค่ะ
แม่ก็คือเมื่อกี้ที่เราถ่ายไปจะเป็นซีนเริ่มซีนเปิดเลย
อ่า
มันจะเป็นซีนแบบว่าแม่เข้ามาแล้วก็แบบเห็นห้องแต่งตัวของตัวแม่ที่มีวิกผมแบบสะบัดแปรงเยอะๆแล้วก็แบบ เปิดด้วย signature หยิบแปรงมาสะบัดใส่กล้องแล้วก็ตัดเข้าทุกลุคที่แม่เคยทำ
อ๋อซึ่ง
ใช
reference เราเนี่ยก็จะมาจากหนังเรื่องสื่อเจทะลุ multiverse เนี่ยมันจะมีช็อตหนึ่งในหนังที่เขาแบบเปลี่ยนหลายๆลุคของมิเชลโยแล้วนัทก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันแบบมันใช่
่ เออ
แล้วด้วยความที่นัทเองก็เคยแบบ makeover เปลี่ยนตัวเองมาแบบเยอะมากเราก็จะรวบรวมลุคต่างๆแล้วนะแบบ เสร็จปุ๊บก็จะมาปิดท้ายด้วยลุค finish
ลุค finish ซึ่ง
ซึ่ง reference มาจาก
เฮลลี่
ทำไมต้องเป็นเอลี่ดอก
ก็คือหนูไปชอบ interlude ซีนที่เป็นซีนที่มันสะบัดผมแล้วมันรู้สึกมันสะกดมากซีนเนี้ยก็เลยแบบ ไม่รู้จะหา ref อะไรมาก็เลยอ่ะขอ cap มาหน่อยแบบมึงต้องเอาให้มันได้สะกดแบบ2 วิแบบเนี้ย
โอ้โหก็ต้องขอบคุณ reference จากน้องปูนด้วยนะคะ
เออ
สวยสะกด
เดี๋ยวมาดูชุดกันเรื่องชุดที่วันนี้นั้นเล็งๆไว้อะก็มีอยู่2ชุดเนาะอันนี้ก็จะมีความแบบ
ความโขนความเอ้ย
ความขนคือที่เลือกเนี่ยเพราะว่ามันจะเห็นคือเวลาที่เราถ่ายมันถ่ายแค่ครึ่งตัว
headshot
beauty shot head shot เนาะดังนั้นอะไรที่อย่างเงี้ยมันจะแบบ
เวอร์มันจะเห็น
สวย แต่อันเนี้ยก็คือสั่งตัดมาใหม่เลยกับทอไหม
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าตอนแรกหนูว่าตัวเองจะใส่ไม่ได้เพราะว่ามันโชว์โพกมากกลัวสะโพกตัวเองหายไม่ทัน
อืม เออ
แต่
แต่
วันนี้ฉันหายค่ะฉันพร้อมฉันลองให้ดูแล้วกัน2ชุด
ได้
โอเคค่ะ
โปแค่ไหนก็ไม่กลัว
ทาดาชุดแรกนะคะเป็นไงคะพี่ลูกชาแนล
มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะว่าข้อดีคือ headshot มันก็จึ้งแหละแต่มันก็แอบงงนิดนึง
คือ total look มันงงแต่ว่าถ้า beauty shot smooth นี่แค่นี้เนี่ยแล้วลมแบบนึกออกบ้าง หรือลองอีกชุด
ลองเถอะ
ลองชุดให้ดู ยังไงคะพี่ชาแนล
ขอนี่แหละ
เราได้โชว์โพกที่หายดีแล้วด้วยเราเห็นหน้าด้วยเห็นโพกด้วย
Notice me. See me here I am. Look at me, make you notice, screaming from my
แล้วตอนแรกคิดว่าต้องเลื่อนคิวใหม่อีกแล้วก็คิดว่าจะใครจะไปรู้ว่า7 วันจะหายเลย
ตอนในเหตุการณ์อะโชคดีแค่ไหนที่เราได้แค่แผลถลอกกับแผลช้ำดีที่ไม่พิการไม่ตายนะยูวิเอางี้นะถามจริงนะถ้าวันนั้นฉันตายหรือพิการหล่อนหางานใหม่หล่อนจะทำอะไร
หางานใหม่ทำไมก็เอาช่องพี่นัทไปทำต่อ ยังมีตั้งหลายคลิปเตรียมงานศพนิสา
ก็จริง
ชุดงานศพนิสา งานศพนิสาใครมาบ้าง
ครบ100 วันนิสากลับบ้านจริงไหม
เข้าฝันให้บ้าน
ทำไมฉันไม่ตายวะวันนั้น
ไม่ได้
เอาพูดตรงนะนายก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบุญเก่าหรือมันเป็นจังหวะหรืออะไรที่ทำให้แบบไม่บาดเจ็บถึงขั้นพิการหรือเสียชีวิตแต่พอมานั่งนึกย้อนตรงสะโพกเวิร์กเป็นแผลเป็นก็เครียดอยู่ แต่โชคดีจริงๆที่เจอนี้นะคะ
Purica Advanced
Dragon Blood ที่นำเข้าจากสเปนเพราะสูตรนี้คือแผลเป็นจางลงใน7 วันจริงๆเราสามารถทาบนแผลสดได้เลยแนะนำเลยนะคะใครที่บอกว่าเพิ่งจะได้แผลมาไม่ว่าจะเป็นแผลอุบัติเหตุอย่างแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกหรือแผลศัลยกรรม
คงจะไม่เป็นนะแผลเป็นน่ะ
กลัวมาทาไปเลยเยอะ
ทาแล้วเยอะแล้วมันจะฉ่ำเกิน
หรือแม้กระทั่งแผลเป็นที่คล้ำนูนแดง
Purica Advanced
ตัวนี้สามารถใช้ได้เลยแล้วตัวนั้นเองอะที่หายเร็วเพราะว่ามีวินัยในการรักษาแผลมากทาวันละ 3-4 รอบแบบจางๆบางๆทาบนไปเลยเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอย่างเงี้ยรับรองว่ารอยแผลเป็นจะจางลงเร็วมาก แผลหายหมดแล้วแล้วต้องบอกเลยว่าตกสะเก็ดแบบสวยมากไม่คันไม่แสบไม่ปวดแล้วดู ผิวคือกลับมาแบบเนียนดีมากนี่ เหลือรอยดำตรงนี้นิดนึงแล้วนะคิดว่าจางหายทันก่อนที่จะถ่ายแบบแน่นอน
Purica Advanced Dragon Blood C&E Scar Gel รอยแผลเป็นและดูจางลงใน 7 วัน
ในหลอดเนี่ยของ Purica
Advanced
เขายังมีผสานอนุพันธ์ของวิตามิน C แล้วก็ E ด้วยจึงทำให้ผิวของที่เป็นแผลเนี่ยมันฟื้นฟูได้เร็วมากแนะนำว่าเป็นแผลเป็นที่ไม่เกิน1 ปีนะจะเลิศมากสามารถช่วยลดเลือนทั้งรอยแผลเก่าแล้วก็แผลใหม่และสำหรับคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะเพราะไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์และไม่มีพาราเบนด้วยคือขายของหันมาตกใจเลยอันนี้คือแต่งตาล่างเลยลูก
เราเรียนด้วยแหละ
สามารถหาซื้อได้ที่ไหน
วัดสัน แล้วก็
แล้วก็ร้านขายยาชั้นนำ
ร้านค้าเดี๋ยว <laughs> สบาย
<laughs>
Step back and wake up. Ain't gonna cry, boy. See me here I am. Look at me, make you notice, screaming from my lungs to get to you. Take my eyes, see me here I am. Step back.
3 2 1
ค่ะ
ไปนะหนึ่งสองสาม สะบัดแปรง
เอ้ยดี
อ่าลมณ์ดี
ได้บอ
ขออีกทีนะคะ3 2 1
อ๋ออ่ะดีนะ
โอเคใช้เทคนี้
ดีเลย
เสร็จแล้ว
อ่า
สองเทปผ่าน
โอเค
โด interlude ใหม่ของเราเร็วมาก
เออ โปรอยู่แล้วแม่
ไม่แล้วที่ฉันรักษาตัวมาเพื่อ โชว์โพกนี่
ไม่เห็น
เอาแล้วคุณเลื่อนกองทำไม คือถ้าเกิดว่า interlude จะมีแค่นั่งสะบัดแป้งกับ สะบัดผมแล้วจบโทษนะอันนี้รักษาแผลมาเพื่อ แต่ก็ต้องขอบคุณ Puricas Advanced ที่ช่วยทำให้สะโพกนั้นเนี่ยกลับมาสวยใสแบบไร้รอยแผลเป็นแล้วเนียนกริบมากใน 7 วัน ใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันหรือร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศ หรือจะแบบออนไลน์ Shopping Mall purica.th ก็ได้ค่ะ มาในราคาน่ารักมาก ไซส์ 9 กรัมเพียงแค่ 399 บาท และรวมถึงไซส์แบบ 20 กรัมที่นัทถืออยู่นี้ มาในราคาเพียงแค่ 760 บาท คุ้มมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าเทียบกับการที่เราจะไม่ต้องเป็นรอยแผลเป็นไปตลอดชีวิต
Puricas Advanced
แล้วตอนนี้ทุกคนคงอยากเห็น interlude ใหม่ของสะบัดแปรง Makeover แล้ว อีกหนึ่ง process สุดท้ายคือเรื่องของตัว front ค่ะ เราก็ขึ้นวาดใหม่ด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
สวัสดีครับชื่อเจนะครับ รอบนี้เจได้มีโอกาสได้ทำฟอนต์ของสะบัดแปรงให้พี่นัทนิสาด้วยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจเนี่ยไม่ได้ทำเป็นมืออาชีพ แต่ว่ารอบนี้อยากทำก็เลยจะลองดูครับ
ซึ่งคอนเซปต์ที่วางเอาไว้นะครับ ก็อยากให้เป็นความ Official มากขึ้น ซึ่งอันเก่าของพี่นัทเนี่ยก็จะดูเป็นตัวการ์ตูนนิดหน่อย รอบนี้เลยอยากให้มันดูเป็น clean clean แต่ว่าเสริมความสนุกไปด้วยลายโฮโลแกรมตรงที่เป็น 3D ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าฟอนต์อันใหม่เนี่ยถ้าเข้าไปอยู่ในวิดีโอแล้วมันจะเป็นยังไง
Let's make over.